นะคะ ก็บรรยากาศนะคะของการประกวดในวันนี้นะคะ ก็เป็นไปตามคาดหมายค่ะ เป็นไปตามที่เราคาดหวังแล้วก็อุดมการณ์ของเราค่ะ ได้ได้ได้แสดงเขาเรียกว่าผลของอุดมการณ์ของเรานะมันออกมาแล้วนะคะ เรามีความตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ให้ เขาเรียกว่าให้มันดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำกิจกรรมที่เราทำมาเนี่ยไปสร้างประโยชน์ด้านอื่นๆ
ให้ดี ค่ะ
ให้ตรงตามบริบทเวทีของเรา ซึ่งเป็นเวทีที่เป็นผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะจนรวมถึงช่วยกันพัฒนาเครือข่ายสตรีไปช่วยสังคมในด้านต่างๆ ทั้งพลังของผู้หญิง แล้วก็ทางด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
พี่โบบ้างค่ะ เราก็ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงแล้วกันเนอะในค่ำคืนนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้มงใหญ่แต่ว่าความรู้สึกของเราก็เหมือนเป็นตัวแทนผู้หญิงเก่งเหมือนกันอยากพูดอะไรไหมคะ
อ่า ก็ต้องบอกเลยกราบขอบคุณพี่หมอกี้แล้วก็กรรมการทุกคนที่แบบเห็นในความสามารถเราแล้วก็ความตั้งใจด้วยความอย่างที่บอกมาตลอดว่าด้วยความที่โตตัวเล็กโดนบูลลี่มาตลอดแล้ววันเนี้ยทำให้ทุกคนเห็นว่าคำว่าตัวเล็กหรือว่าอะไรมันสามารถเป็นนางงามเป็นนางแบบเป็นอะไรก็ได้ถ้าอยู่ที่แรงศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นความดีแล้วก็สมองความสตรองคุณก็สามารถมีมงเหมือนเราได้เหมือนกัน
อยากเป็นกระบอกเสียงอะไรถึงผู้หญิงหลายๆคนที่อาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองถึงแม้ว่าจะแต่งงานแล้วก็ตามบ้างไหม
อืม อยากจะบอกว่า ความไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะมันมันเป็นที่ในจิตใจของตัวเองอยากจะบอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมานี่มันปีสองพันเท่าไหร่แล้ววะยุค หกจี เจ็ดจี แปดจี ไปแล้วมิสซิสมันเป็นยุคที่ ห้าจี มันเป็นที่ผู้หญิงสตรองเป็นแม่ยุคใหม่เป็นเป็นภรรยายุคใหม่แล้วก็ ตอนนี้มันไม่มีคำว่าบูลลี่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเพศอะไร ดำตัวเล็กตัวเตี้ยอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถมีจุดยืนได้ในสังคมถ้าคุณกล้าที่จะเผชิญกับมันและออกมาเหมือนเราค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมีไประดับโลกต่อนานาชาติ จะฝากติดตามยังไงได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะที่เพจของพวกเรานะคะ Missus Tourism Thailand เลยนะคะ
อืม
ปีนี้นะคะก็จะเป็นปีที่สองแล้วที่เราได้ส่งตัวแทน
อ่า
Thailand อย่างปีที่แล้วเนี่ยหมอกี้ก็ไปประกวดรอบนานาชาติ แล้วก็ชนะเลิศเอ่อ Miss Un- เอ่อ Tourism Missus Tourism Universe อันดับหนึ่งมาแล้วปีนี้ก็คาดหวังว่าเราจะชนะอีกปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมที่ส่งเสริม แล้วก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมไทย แล้วก็ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ยค่ะให้ต่างชาติเขาได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีดีอย่างไร ค่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ด้วยนะคะ
อ่ะจริงๆแล้วปีเนี้ยถือว่าจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆแล้วผู้หญิงหลายๆคนที่เห็นเวทีเนี้ยค่ะปีหน้าต้องติดตามแน่นอนเลยอยากให้ติดตามแบบเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ใช่ ได้เลย ค่ะก็ปีนี้นะคะจะบอกว่ามันเกินคาดค่ะ เราทำเพราะว่าเราสนุกและเราก็
ศรัทธา
เรียกว่าศรัทธานะคะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ได้ค่ะ โดยที่เรียกว่ามันคือมันเกินคาด มันเกินคาดจากสิ่งที่เราตั้งใจ แล้วทีนี้ว่าด้วยการที่มันประสานพลังของผู้หญิงเนี่ยมันทำให้ Impact อะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นไปตามธรรมชาติ คือมันปังโดยอัตโนมัตินะคะจากการรวมตัวของพลังผู้หญิงของพวกเราอะค่ะค่ะยังไงฝากติดตามพวกเราด้วย แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจจนรวมถึงนะคะ ฝากเชิญชวนนะคะ ปีหน้านะคะ มาส่งเสริมกิจกรรมของพวกเราค่ะ ให้พื้นที่ของเวทีมิสซิสแบบนี้นะคะ ได้ปังยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
จากพี่โบเป็นตัวแทนหน่อยค่ะ เราเพราะเราถือว่าปีนี้เราก็เข้าร่วมประกวดด้วยเชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คนที่ผ่านการสมรสแล้วไม่ว่าจะเป็นหย่าหรือว่าเป็นคุณแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ออกมาเถอะ ออกมาเผชิญความกล้า ออกมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกมาทำในความเป็นผู้หญิง ในในที่แบบว่าสมัยก่อนเราจะไม่มีแต่ณตอนเนี้ยเราสามารถกลับมาเหมือนผู้หญิงโสดได้เหมือนมิสมิสธรรมดาได้อยากให้ทุกคนออกมา
น้องเมย์พี่ไปเลยปะ
ออกมา เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สวยแบบข้างในสู่ภายในสู่ภายนอกแล้วคุณจะสวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค